โรงเรียนบ้านคลองมะละกอ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้วเขตหนึ่ง ขอนำเสนอผลงานนวัตกรรม วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ในรูปแบบการบริหารและการจัดการศึกษาให้มีคุณภาพ ด้วยผลงานมะละกอโมเดล หนึ่ง ความสำคัญของผลงานหรือนวัตกรรมที่นำเสนอ ความเป็นมาและสภาพปัญหา ในการสร้างความสำเร็จขององค์กรใดๆนั้น สิ่งสำคัญคือการบริหารจัดการทรัพยากร ซึ่งทรัพยากรที่มีความยากในการบริหารการจัดการมากที่สุด คือทรัพยากรมนุษย์ โดยมีครูผู้สอนเป็นเป้าหมายอันดับแรก และมีความสำคัญในการจัดการศึกษาและพัฒนาการศึกษา ดังนั้นสิ่งที่ต้องพัฒนาอย่างจริงจังและเป็นระบบอย่างต่อเนื่อง คือการพัฒนาครู แนวทางการแก้ปัญหาและการพัฒนา จากหลักการและเหตุผลข้างต้น ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านคลองมะละกอ มีหน้าที่ในการบริหารจัดการสถานศึกษา โดยใช้กลยุทธ์การบริหาร โดยมีหลักการบริหารคุณภาพ ตามวงจรเดมมิง พี ดี ซี เอ โดยใช้รูปแบบมะละกอโมเดล เพื่อการบริหารและการจัดการศึกษาให้มีคุณภาพ สอง จุดประสงค์และเป้าหมายของการดำเนินงาน จุดประสงค์ เพื่อพัฒนารูปแบบการบริหารการจัดการศึกษา และยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน เพื่อสร้างขวัญกำลังใจให้แก่คณะครูและนักเรียน และส่งเสริมให้ผู้เรียน และครูได้รับเกียรติบัตร เป้าหมายเชิงปริมาณ โรงเรียน ผู้บริหาร ครูและนักเรียน มีผลงานและได้รับรางวัล เชิงคุณภาพ โรงเรียนมีรูปแบบมะละกอโมเดล เพื่อการบริหารและการจัดการศึกษาให้มีคุณภาพ สาม กระบวนการผลิตผลงาน หนึ่ง การออกแบบผลงานและนวัตกรรม รูปแบบมะละกอโมเดล เพื่อการบริหารและการจัดการศึกษาให้มีคุณภาพ สอง การดำเนินงานตามกิจกรรม ขั้นตอนที่หนึ่ง สำรวจและวิเคราะห์ปัญหา ขั้นตอนที่สอง การนำกระบวนการ พี ดี ซี เอ มาใช้ในการบริหารจัดการดังนี้ P Plan วางแผน D Do ปฏิบัติตามแผนโดยใช้รูปแบบมะละกอโมเดล ดังนี้ หนึ่ง Management ประกอบด้วย Study Visit ครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนบ้านคลองมะละกอ ศึกษาดูงานที่โรงเรียนบ้านทับลาน จังหวัดปราจีนบุรี เวิร์กช็อป ส่งเสริมสนับสนุนครูผู้สอน เข้าร่วมอบรมไม่น้อยกว่า สิบสอง ชั่วโมงต่อปี Team Development จัดกิจกรรมพัฒนาทีมงาน ณ บ้านไร่คุณนาย จังหวัดนครราชสีมา สอง Activity ครูผู้สอนมีการจัดกิจกรรมอย่างหลากหลาย สาม Learning ครูผู้สอนมีการเรียนรู้และพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง และจัดกิจกรรมนิเทศการสอน Coaching Team ภาคเรียนละหนึ่งครั้ง สี่ Accept ครูผู้สอนยอมรับข้อบกพร่องและปรับปรุงแก้ไขงานของตนให้มีประสิทธิภาพ ห้า Knowledge ครูผู้สอนมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน หก Organization มีความรักและศรัทธาในองค์กร เจ็ด Report มีการรายงานผลการปฏิบัติงานภาคเรียนละหนึ่งครั้ง สาม ประสิทธิภาพของการดำเนินงาน สี่ Check ขั้นตรวจสอบ A Action ขั้นปรับปรุงแก้ไขและสะท้อนผลงานในรูปแบบมะละกอโมเดลเพื่อการบริหารและการจัดการศึกษาให้มีคุณภาพ สี่ การใช้ทรัพยากร โรงเรียนบ้านคลองมะละกอ ใช้ทรัพยากรที่มีอยู่มาประยุกต์อย่างเหมาะสม คุ้มค่า สอดคล้องกับบริบทของโรงเรียน สี่ ผลการดำเนินงาน หนึ่ง ผลที่เกิดตามวัตถุประสงค์ โรงเรียนมีรูปแบบการบริหารและการจัดการที่มีคุณภาพ ส่งผลให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้ของนักเรียนสูงขึ้น ครูและบุคลากรมีขวัญกำลังใจและแรงจูงใจในการทำงาน สอง ผลสัมฤทธิ์ของงาน โรงเรียน ผู้บริหาร ครูและนักเรียน ได้รับรางวัล โรงเรียนมีรูปแบบมะละกอโมเดล เพื่อการบริหารและการจัดการศึกษาให้มีคุณภาพ ประโยชน์ที่ได้รับ โรงเรียนมีการบริหารจัดการและการศึกษาที่มีประสิทธิภาพ ส่งผลให้ได้รับการยอมรับจากผู้ปกครองและชุมชน ห้า ปัจจัยความสำเร็จ ครูและบุคลากรในโรงเรียนมีเป้าหมายที่ชัดเจนและมุ่งไปสู่เป้าหมายเดียวกัน มีข้อมูลในการพัฒนาที่ได้มาจากการวิเคราะห์ SWOT Analysis หก บทเรียนที่ได้รับ นำผลงานไปประยุกต์ใช้ตามความจำเป็นเร่งด่วน สอดคล้องกับการบริหารและการจัดการศึกษา โดยใช้รูปแบบมะละกอโมเดล เพื่อพัฒนาคุณภาพของโรงเรียนอย่างยั่งยืน เจ็ด การเผยแพร่ การได้รับการยอมรับ รางวัลที่ได้รับ เผยแพร่ผ่านเพจเฟซบุ๊กและเว็บไซต์โรงเรียน รางวัลที่ได้รับ ด้านโรงเรียน โรงเรียนคุณภาพมาตรฐานกิจกรรมวิทยาศาสตร์ สำหรับนักเรียนระดับปฐมวัยและระดับประถมศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบแปด โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ผลงานดีเด่นระดับเงิน โรงเรียนคุณภาพ สพท ระดับสองดาว เกียรติบัตรดีเด่นลำดับที่หนึ่ง ระดับเขตพื้นที่การศึกษา รางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ผลการติดตามตรวจสอบประเมินผล และนิเทศการศึกษา ระดับยอดเยี่ยม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้านผู้บริหาร รางวัลคุรุชนคนคุณธรรม โครงการโรงเรียนคุณธรรม สพท ระดับประเทศ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เกียรติบัตรเป็นผู้บริหารที่ไม่ดื่มเหล้า เบียร์ มีความตั้งใจช่วยเหลือนักเรียนให้พ้นภัยจากเหล้า เบียร์ ด้วยการร่วมกิจกรรมโพธิสัตว์น้อย รางวัลครูดีศรีสระแก้ว รางวัลเหรียญทองคุรุชนคนคุณธรรม ด้านครูและบุคลากรทางการศึกษา ครูแกนนำที่ไม่ดื่มเหล้า เบียร์ มีความตั้งใจช่วยให้นักเรียนพ้นภัยจากเหล้า เบียร์ ด้วยการร่วมกิจกรรมโพธิสัตว์น้อย ครูผู้สอนได้รับรางวัลเหรียญเงิน กิจกรรมการแข่งขันการใช้เข็มทิศ และการคาดคะเนการสะกดรอย ชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก ครูผู้ควบคุมการฝึกซ้อม การประกวดสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัย ทำนองสรพัญญะ ครูดีศรีสระแก้ว ครุชนคนคุณธรรมระดับเหรียญทอง นวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี ระดับเหรียญทอง ด้านนักเรียน รางวัลเหรียญเงิน การแข่งขันการใช้เข็มทิศ และการคาดคะเนการสะกดรอย ชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก ระดับชาติ ระดับเหรียญทอง การประกวดสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัย ทำนองสรพัญญะประเภททีม ห้า คน เด็กดีศรีสระแก้ว ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน ห้าสิบห้า ราย